ห้า สี่ สาม สอง action สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับผมจะมาเล่าภาพรวมเกี่ยวกับงาน ซี เอส อาร์ ของพวกเราชาวกฟผ.ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับทราบทั่วกันว่าเราทำไปทำไม ทำเพื่ออะไรทำอะไรทำทำไมทำที่ไหนทำให้ใครดูทำให้ยังไงทำทำไมทำหมดเลยผมจะเล่าให้ฟังทุกคนต้องฟังกันวันนี้และรู้เรื่องกันณตอนนี้เลยครับ
โอเคไหม
โอเค
คัด
เอา
พี่จ๊อบใหญ่ไปใหญ่มากนี่คุยกับผู้ใหญ่นะครับ
เอาก็ให้มันสนุกสนานไง
ผู้ผู้ช่วยฝ่ายนะครับเป็นผู้บริหารนะครับ
เอา
รู้รู้ว่าอยากสนุกไงเราก็คุยแบบสนุกแต่ว่าไม่ต้องใหญ่โตขนาดนั้นได้ไหมไม่ต้องเป็นเวทีมวยงานวัดอะไรเงี้ยได้ไหม
เหรอ ไม่ดีนะ
อยากถามผมอีก เอาเบาลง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  soft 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 นะห้องก็เล็กนิดเดียว
เอาเบาลงนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
รู้รู้รู้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วกัน
โอเคครับ ขออีกรอบนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง action สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับภาพรวมของงานกฟผ.นะฮะงาน ซี เอส อาร์ Day ของกฟผ.เรานะครับ
คัดครับ
อะอะไรอะ
ดีไหมเมื่อกี้ดีไหม
เอาก็ทีนี้เบาๆไง
อย่าลืมว่าเรามาขอข้อมูลนะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ต้องน่าเชื่อถือด้วย
เอากลางๆอ่ะ
อ่าพอดีพอดีเหมาะสมที่สุดเหมือนพี่คุยกับญาติผู้ใหญ่เรื่องเป็นทางการนิดนึง มีไหมญาติผู้ใหญ่อะพ่อแม่ลุงป้าอะไรเงี้ย
เอามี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 อยู่อยู่อยู่ครบเลยครบเลย
อ่าโอเคโอเคนึกว่าไม่มี
เดี๋ยวขอขออีกทีนึงครับครับ
ขออีกทีนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเกี่ยวกับภาพรวมของงาน ซี เอส อาร์ ของเราชาวกฟผ.นะครับว่าพวกเราทำไปเพื่ออะไรทำทำไมทำที่ไหนทำอย่างไรทำเพื่อให้ใครดู นะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาแค่คนเดียวครับ ผมอยู่กับคนที่เรียกได้ว่ารู้จริงรู้ทุกสิ่งรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับงาน ซี เอส อาร์ โดยตรง คุณพี่อึ่งสุทัศนีไวยนิยาผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสังคมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับงาน ซี เอส อาร์ หรือกิจการสังคมของกฟผ.นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะมีมากกว่าหนึ่งโครงการใช่ไหมครับ
อ่ามีหลายโครงการ
มีหลายโครงการเท่าที่ผมทราบมาแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงว่ามีโครงการอะไรบ้างเนี่ยผมอาจจะต้องถามนิดนึงก่อนเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าจริงๆแล้ว ซี เอส อาร์ หรือกิจการสังคมเหล่านี้ครับ
ค่ะ
มันมีหลักการยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงต้องมีมันนะครับ
ค่ะ ก็ตามที่กฟผ.เนี่ย มีภารกิจในการผลิตไฟฟ้าและระบบส่งส่งไฟฟ้าให้พอกับความต้องการของประชาชนเนี่ย
ครับ
ซึ่งได้ดำเนินการมา สี่สิบสี่ ปี ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยกฟผ.ก็มีพื้นที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ คราวนี้ในการทำงานของกฟผ.เนี่ยก็จะต้องอยู่กับประชาชน อยู่เคียงข้างประชาชน เมื่อเราอยู่กับประชาชนแล้วเนี่ยเราก็ตระหนักดีว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนหรือสังคมที่เราอยู่ใกล้นะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันกับ
ครับ
ครับ
ประชาชนในพื้นที่นะคะตรงในส่วนนี้เนี่ยเมื่อเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะเราก็จะต้องดูแลนะคะคือคือเดิมเนี่ยเราเราเราคิดแค่นี้ว่าเราจะต้องดูแลเพื่อนบ้าน
ครับ
นะคะที่อยู่รอบๆเอ่อมีส่วนร่วมกับเขา บำบัดทุกข์บำรุงสุขร่วมพัฒนาชุมชนพัฒนาอาชีพทำให้เขามีรายได้นะคะ
ครับผม
เอ่อตลอดเวลาเนี่ยเราก็คิดในส่วนนี้เมื่อสักประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะคะก็ก็มีกระแสเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับการตื่นตัวนะคะในกลุ่มของภาคอุตสาหกรรม
ครับ
ทางกฟผ.เนี่ยก็เลยได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะจนกระทั่งได้มีสายงาน รองผู้ว่าการกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อมขึ้นมานะคะตอนหลังก็ปรับเปลี่ยนเป็นรองผู้ว่าการกิจการสังคม
ครับ
มีฝ่ายกิจการสังคมขึ้นมารับผิดชอบในการดูแล งาน ซี เอส อาร์ เนี่ยให้มันเห็นเด่นชัดชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็เราได้มีการพูดถึงว่าการดำเนินงานขององค์กรหรือหน่วยงานเนี่ยก่อนที่คุณจะไปมีส่วนร่วมในการที่ทำ ซี เอส อาร์ หรือว่าทำงานเพื่อสังคมอะไรเนี่ยคุณจะต้องดำเนินการใน ธุรกิจหลักของคุณเนี่ยให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมหมายความว่ากฟผ.เนี่ยดำเนินการเรื่องผลิตไฟฟ้าหรือส่งไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้องมีกฎกติกาหรือมีวิธีการ
ครับ
ที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับคนอื่นทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในเรื่องของกระบวนการผลิตและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะต้องดูแลสังคมที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งเราทำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็ให้เห็นภาพชัดเจน ขึ้นมาให้สอดคล้องกับภารกิจหลักด้วย ค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาของ ซี เอส อาร์ ของกฟผ.
จริงๆงาน ซี เอส อาร์ นี่มันใหญ่นะครับพี่ต๊อบว่า
อ่าแน่นอนอยู่แล้วครับ
คือแต่ละคือมองเพื่อสังคมเนี่ยไม่ได้มองแค่ตัวเองละมันกว้างออกไปอีกแล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยรับผิดชอบเกือบเต็มพื้นที่ทั้งประเทศไทยเนาะ
ใช่ ครับผม
ทีนี้ งานใหญ่ๆแบบเนี้ยมีมาหลายๆอันเนี่ยผมอยากรู้ว่าใครในการไฟฟ้านะครับที่เป็นคนรับผิดชอบหรือดูแลงานเหล่านี้อยู่
อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าผู้รับผิดชอบดูแลเนี่ย ทุกหน่วยงานในการไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดนะคะคือหน่วยงานที่อยู่ในภูมิภาคก็รับผิดชอบในส่วนของภูมิภาค
อืมครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
หน่วยงานที่อยู่ส่วนกลางนะคะหรือว่าอยู่ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยก็รับผิดชอบใน ภาพรวมแต่ภาพรวมของกฟผ.เนี่ยที่เป็นภาพรวมใหญ่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมีฝ่ายกิจการสังคมเป็นหน่วยงานหลักนะที่จะรับผิดชอบในการที่จะทำงานเพื่อสังคมในภาพรวม
อืม
และหลังจากที่เราได้ทราบภาพรวมของการดำเนินงาน ซี เอส อาร์ ไปแล้วนะครับ
ครับ
ยังมีโครงการของ ซี เอส อาร์ อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากครับ
อย่าบอกนะครับว่า
นั่นก็คือโครงการ
โครงการวิจัยการวางปะการังเทียมป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง
นะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ปะการังเทียมคืออะไร
ชื่อโครงการอะไรนะครับ
อยู่ที่
โครงการวิจัยการวางปะการังเทียมป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง
ว่าโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ตั้งอยู่ที่ไหนปะการังเทียมเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ขอเชิญติดตามสกู๊ปพิเศษของเราได้เลยครับผม
คือที่มาโครงการนี้นี่ จริงๆมันจะมีมาตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว เพราะว่าที่พระที่นั่งมฤคทายวันที่แห่งนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งอยู่แล้ว วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีสองส่วนผสมกัน นะฮะคือของเราเองก็มีงานวิจัยเรื่องเถ้าลอย นะฮะเนื่องจากการใช้เถ้าลอยลิกไนท์ของกฟผ.เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการกัดเซาะ คอนกรีตที่เกิดจากซัลเฟต โดยเฉพาะคอนกรีตที่ใช้ในในทะเลทั้งหลายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเรื่องซัลเฟต เพราะฉะนั้น การที่ใช้ปะการังเทียมที่ใช้คอนกรีตเนี่ยถ้าเราเอาเถ้าลอยลิกไนท์มาผสม แล้วก็ทำปะการังเทียมจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของปะการังเทียมตรงนั้นได้ดีและมีความแข็งแรงทนทานต่อการกัดเซาะ ของของน้ำทะเลได้ดีคือรูปแบบของของปะการังเทียมนี้ถ้าเราดูเนี่ยนะฮะลักษณะคล้ายๆสุ่มไก่ ลักษณะของสุ่มไก่นี่จะต่างกับระบบที่กันคลื่นการกัดเซาะชายฝั่งโดยทั่วไป คือโดยทั่วไปเนี่ยวิธีการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนี่จะใช้การสร้างเป็นเขื่อนกั้นมันสร้างเป็นเขื่อนกั้นเนี่ยมันจะสลายพลังงานส่วนหนึ่งแต่ไปเพิ่มอีกด้านหนึ่งทำให้การกัดเซาะด้านที่อื่นเนี่ยเกิดความเสียหายรุนแรงมาก แต่การที่ใช้ปะการังเทียมลักษณะของสุ่มไก่ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีก็คือเรื่องของ การสลายพลังงานคลื่นเมื่อคลื่นไหลผ่านปะการังเทียมเนี่ยจะเกิดกระแสหมุนวนพลังงานคลื่นที่ร้อยส่วนเนี่ยเมื่อผ่านปะการังเทียมก็จะสลายลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขึ้นไปทบชายฝั่งเพราะฉะนั้นพลังงานที่ถูกสลายลงเหล่านี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำลายชายฝั่งได้อันเป็นข้อดีของตัวนี้นะครับ
พี่อึ่งครับผมไปเจออันนี้มาครับ เหมือนเป็นการ์ดแต่งงาน
อืม
คืออะไรครับพี่
อ๋อค่ะ คือ กฟผ.เนี่ยกำลังจะจัดงาน ซี เอส อาร์ Day นะคะ ซึ่งว่าทำไมเราถึงเป็นการ์ดแต่งงาน คือเราเปรียบว่ากฟผ.เนี่ยกับชุมชนเนี่ยเหมือนคู่สมรสนะคะคู่ชีวิตที่จะต้องอยู่ด้วยกันอยู่เคียงข้างกันนะคะ
ครับ
ซึ่งกฟผ.ให้สัญญาว่า จะรักและดูแลกันตลอดไป
เจ้าสาวครับ ชื่อนางสาวชุมชนสังคมดี เจ้าบ่าวครับ ชื่อนายกฟผรักแท้
มีพิธีจดทะเบียน เราใช้คำว่าจดทะเบียนนะคะจริงๆแล้วคือการลงนาม
ครับ
เอ็ม โอ ยู ระหว่างกฟผ.กับ
อืม
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะก็จะเป็นการมอบงบประมาณสนับสนุนโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับด้าน
ครับ
ซี เอส อาร์ ของกฟผ.ก็จะมีโครงการความร่วมมือสอส มีโครงการเพาะเมล็ดพันธุ์จิตอาสานะคะแล้วก็มีโครงการโรงเรียนสีเขียว ค่ะและส่วนสุดท้ายของในห้องประชุมเนี่ยก็จะมีสัมภาษณ์โดยคุณคำรณหวังหวังศรีจะมาจะมาเป็นผู้ที่
อืม
พูดคุยกับผู้แทนชุมชนทั้งสี่ภาคของเรา
อืม
นะคะ ออพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพิธีเปิดนิทรรศการนะคะที่ด้านล่างนะคะในส่วนของนิทรรศการก็จะมีกิจกรรม
ครับ
ซี เอส อาร์ ของกฟผ.ในหลายๆส่วนทั้งที่เป็น in process และ after process นะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะ จะมีการออกบูธนะคะของเขาเรียกว่าเป็นบูธสี่ภาคนะคะของชุมชนนะคะซึ่งก็มีชุมชนจากทั้งเขื่อนโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยมามาร่วมออกบูธเนี่ยค่ะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะคะที่อยู่ในกฟผ.เนี่ยมาร่วมกันนะคะมาร่วมมาชมงานนะคะมาร่วมเป็นพยานรักให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ
ครับ
เอ่อเพื่อที่จะให้คำมั่นสัญญาว่า พวกเราจะรักและดูแลชุมชนตลอดไปค่ะ
มีมีคนโห่นำขบวนหรือยังครับ
ยังค่ะจะสมัครไหมคะ
ผมขอสมัคร
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ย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 ได้ได้ไหมครับใช้ได้ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะใช้ได้ค่ะจะมีคุณคำรณจะมาร่วมในขบวนแห่ด้วย
อ๋อครับ ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆจากพี่อึงเยอะมากนะครับ
ครับผม
ไม่เคยรู้ก็ได้รู้วันนี้
อ่า
ก็ต้องขอบคุณพี่อึงตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน ระวังนะครับ ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกอะพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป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  วิทย์วิทย์วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย